สวัสดีครับนักเรียน เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด ในคณิตศาสตร์พื้นฐานม หนึ่ง ต่อกันนะครับ เรื่องหรมนะครับ มีข้อสองใหญ่ข้อสามใหญ่นะครับสองกับสามนะครับ มาดู จงหาจำนวนที่มากที่สุดที่หาร สี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยสิบห้า ลงตัวนะครับ มันมีได้หลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายสุดคือ ถ้าถนัดนะหารสั้นนะครับ แล้วก็เอา สี่สิบแปด กับหนึ่งร้อยสิบห้า มาวาง เอ๊ะอะไรบ้างนะ หาร สี่สิบแปด กับหนึ่งร้อยสิบห้า ลงตัว
ไม่มี
เราก็ เสียงนักเรียนแทรกมานะ <laughs> แล้วก็มาลองดู มันไม่มี นะครับ แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งหารได้ หารได้ตลอดทุกตัวเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ หนึ่ง สามารถหารได้ นะครับ อันนี้เราไม่เชื่อลองไปลองดูนะ หารลงตัวนะ นะ divisible นะครับ หารลงตัวลองนะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือของรมคือ หนึ่ง ครับ answer แปลว่าคำตอบนะครับ ข้อที่สาม จงหาจำนวนที่หาร แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก และ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลงตัวนะครับ ตั้งหารตัวที่หารได้คือ สิบเจ็ด อันนี้หารเป็นไหมนะครับ หารเป็นไหมครับ ก็ลองหารดู ก็เอานี้มาคูณนี้ได้นี้ อันนี้มาคูณนี้ได้นี้ นี่มาคูณนี้นี่นี่นะครับ ท่องแม่สิบเจ็ด แล้วสร้างสูตรคูณแม่สิบเจ็ดขึ้นมาเองนะนะครับ วิธีการง่ายๆ ลองมาดู สิบเจ็ด คูณห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด ลงตัวโป๊ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือลงตัว หารลงก็ได้หารในตัวนี้ คูณก็ คูณคือหารหารคูณคือสลับไปสลับมานะครับนักเรียนนะครับ นั้นก็ หรมคือ สิบเจ็ด เพราะมันหารได้ทุกตัว แล้วไอ้ตัวนี้หารต่อได้อีกไหม ความจริงหารได้นะ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แต่มันก็เท่าเดิม เพราะ สิบเจ็ดคูณหนึ่ง ก็ยัง สิบเจ็ด เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องหารก็ได้ เสียเวลา คำตอบคือ หรมคือ สิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ